ฝรั่งต้นเล็กๆหลังจากที่เราปลูกไปแล้วเราต้องดูแลใส่ปุ๋ยอย่างไรวันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังครับ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้เองจะมาแชร์ในเรื่องของการดูแลต้นฝรั่งที่เป็นต้นฝรั่งที่เราเริ่มปลูกนะครับว่าในช่วงแรก เมื่อเขาแตกยอดออกมาแล้วนะครับแล้วก็อาจจะมีลูกติดมามีดอกติดมาบ้างนะครับเราจะต้องดูแลกันยังไงหลังจากที่เราปลูกไปแล้วนะครับประมาณ3เดือน ตรงนี้เองต้องบอกว่าเป็นฝรั่งที่ปลูก เพื่อผลิตกิ่งนะครับบางคนอาจจะเห็นในวิดีโอที่ผมลงนะครับก็ถามว่าทำไมปลูกฝรั่งทีจังจริงๆสมัยก่อนที่ทำเป็นผลสดเนี่ยผมก็ปลูกอยู่ระยะ3เมตรครับแต่ว่าเมื่อเราผลิตเป็นกิ่งพันธุ์นะครับผมจะตัดเอาแต่ยอดมันนะครับผมก็จะเน้นในเรื่องของจำนวนต้นให้เยอะนะครับก็จะขยายร่องเข้ามาอยู่ที่ 2.5 เมตรนะครับ ความห่างของต้นเนี่ยก็จะถี่ขึ้นนะครับอันนี้ก็ต้องอธิบายไว้ก่อนเผื่อมีคนสงสัยเอ๊ะทำไมผมทำชิดติดกันจังเลยนะครับเพราะว่าในแต่ละแถวเนี่ย จะมีทั้งแบบแซมมะม่วงนะครับแถวฝรั่งแบบเดียวๆนะครับ แล้วก็มะม่วงแล้วก็ฝรั่งแบบนี้นะครับคือในแต่ละแถวเนี่ยจะเป็น ฝรั่ง สายพันธุ์ต่างประเทศสายพันธุ์ A สายพันธุ์ B สายพันธุ์ C นะครับจะไล่ไปแบบนี้ คราวนี้ มาเข้าเรื่องนะครับเรื่องของการดูแลนะครับหนึ่งเลยเมื่อเราปลูกไปแล้วนะครับ การดูแลใส่ปุ๋ยเนี่ยสำคัญมากนะครับตรงนี้เองเราจะต้องใส่ปุ๋ยเพื่อบำรุงให้ต้นเขาเนี่ย เกิดโตขึ้นมาประมาณนี้นะครับตัวนี้ที่ผมปลูกมาต้นนี้อายุ1ปีนะครับ1ปีเพราะว่าผมปลูกช่วงหน้าแล้งเหมือนกันแล้วก็มาถึงช่วงนี้ก็ครบรอบของเขา1ปีเนี่ยก็จะเป็นต้นที่เขาเรียกว่าสูงแล้วก็สามารถที่จะไว้ผลได้แล้วนะครับแต่ว่าตัวนี้เองปลูกระยะตามหลังกันมาก็คืออายุ3เดือนแล้วก็การดูแลเนี่ยก็จะเริ่มเข้าสู่ที่เรียกว่าบำรุงต้นนะครับหนึ่งเลยปุ๋ยที่ต้องใส่แล้วก็จะให้ต้นเนี่ยมันเจริญเติบโตนะครับก็คือปุ๋ยสูตร 2577 นะครับ เราให้เขาเนี่ยเดือนละครั้งโดยการให้เนี่ยเราจะให้คู่กันก็คือจะเป็นในเรื่องของปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยคอกขอเน้นเป็นปุ๋ยคอกเก่านะครับที่เราเอามากองทิ้งไว้อย่างน้อยๆ3เดือน6เดือนอะไรแบบนี้นะครับปุ๋ยหมักนะครับปุ๋ยอินทรีย์นะครับตัวเนี้ยที่เราเอามาใส่พร้อมกันเพราะว่าเราต้องการให้ดินของเราเนี่ยอุดมสมบูรณ์ไปด้วยจุลินทรีย์และแร่ธาตุนะครับแล้วก็ปุ๋ยที่เรามาใส่คือสูตร 2577 เนี่ยก็จะเป็นปุ๋ยทางตรงที่ต้นไม้เนี่ยสามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับซึ่ง N นะครับที่เป็นตัว 25 เนี่ยก็จะทำให้ต้นของเราเนี่ยมัน เจริญเติบโตในช่วงแรกเนี่ยคือเขาเรียกว่าต้นมันพุ่งได้เร็วนะครับแล้วก็ในช่วงที่เป็นการปลูกในช่วงหน้าแล้งเนี่ยต้องบอกว่าน้ำเนี่ยเราจะต้องให้บ่อยมากนะครับคือสำคัญมากเพราะว่าถ้าเราให้น้ำพอนะครับต้นที่ปลูกมาเนี่ยก็จะ โตเร็วในช่วงหน้าแล้งพอเข้าสู่ในช่วงหน้าฝนนะครับต้นก็จะพุ่งขึ้นไปแล้วก็ดีไม่ดีนะครับหลังจากช่วงพอฝนผ่านไปถึงเขาเรียกว่าปลายฝนเนี่ยเราสามารถห่อผลได้เพราะว่า รวมระยะเวลาอยู่ประมาณสัก7 เดือนเนี่ยก็จะเริ่มให้ผลผลิตแล้วเราก็จะทำการห่อผลได้เลย อันนั้นคือปุ๋ยที่เราจะต้องให้ทางดินนะครับคือเดือนละครั้งให้สูตรที่เป็นบำรุงต้นนะครับถ้าหา 2577 ไม่ได้ก็อาจจะเป็นสูตร 2599 ก็ได้นะครับอย่างของยี่ห้อตาตะวันเพชรเนี่ยเขาผลิตออกมาเป็น 2999 นะครับ ซึ่งจะเป็นปุ๋ย3ระบบเนี่ยก็สามารถที่จะเอามาใส่ได้เหมือนกันนะครับ หรือถ้าหาในพื้นที่ตัวเองไม่ได้เลยก็จะเป็นปุ๋ยสูตรเสมอนะครับสามารถที่จะ เอามาใส่ต้น ฝรั่งของเราเนี่ยให้มันเจริญเติบโตได้ดีนะครับ ทางใบนะครับเราต้องดูแลอย่างไรบ้างทางใบเนี่ยก็จะมีในส่วนของแมลงศัตรูพืชที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับ ยอดฝรั่งของเรานะครับเพราะว่าเมื่อยอดเจริญเติบโตยอดอวบแมลงก็ชอบเข้ามาไม่ว่าจะเป็น แมลงปีกแข็งอย่างเช่น ค่อมทองนะครับหรือเราเรียกกันว่าแมลงช้างนะครับ เพี้ยอ่อนที่จะอยู่ใต้ใบนะครับเพี้ยแป้งที่จะมาดูดกินน้ำเลี้ยงที่ยอดซึ่งตัวนี้เองก็สามารถที่จะใช้สาร ในการกำจัดได้เช่น คาร์บริล85นะครับ ก็จะสามารถกำจัดพวกเพี้ยอ่อนก็ได้นะครับแล้วก็ถ้าอย่างเราเจอเพี้ยแป้งนะครับเราก็สามารถใช้ พวกสารไทอะมีท็อกแซมนะครับตัวนี้ก็พ่นเป็นแบบผงนะครับมันสามารถพ่นได้แล้วก็จะไม่มีผลกระทบเกี่ยวกับใบนะครับเวลาเราป้องกันใบของเรานะครับใบของเราจะสวยแล้วยอดก็จะพุ่งเร็วนะครับอีกอันนึงเมื่อเขาแทงดอกนะครับ แล้วเริ่มติดผล เวลาเราเห็นแบบนี้นะครับเราเป็นคนปลูกแล้วก็เอ๊ะมันจะตรงปกไหมอยากไว้สักลูก ตรงนี้ต้องบอกว่าขอให้มันเกินสัก3เดือนขึ้นไปหน่อยนะครับประมาณสัก4-5 เดือนเนี่ยพอมันมีดอกอีกรอบนึงอาจจะไว้สัก1ลูกก็ได้นะครับเพื่อที่เอาไว้ชิมเอาไว้ดูว่ามันตรงปกหรือเปล่าเราก็สามารถไว้ลูกได้แต่เมื่อมันอยู่ในช่วงของ3เดือนนะครับแบบนี้นะครับก็ให้ทำการเด็ดลูกทิ้งก่อนนะครับเพื่อทำการเลี้ยงต้นก่อนนะครับอย่าเพิ่งเสียดายมันนะครับเดี๋ยวมันจะออกลูกให้เราแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดเราไว้เนี่ยต้นเขาจะชะงักการเจริญเติบโตหรือเรียกกันว่าต้นโทรมนั่นเองนะครับวันนี้ก็คิดว่าน่าจะเอามาแชร์นะครับเกี่ยวกับการดูแลต้นฝรั่งนะครับให้ทุกท่านได้เข้าใจว่าเอ๊ะเมื่อเราปลูกไปแล้วเนี่ยแล้ว เราจะบำรุงให้เขาเจริญเติบโตเนี่ยเราจะต้องมีการใส่อะไรไปบ้างนะครับใส่สูตรอะไรไปบ้าง ทิ้งท้ายนะครับถ้าใครมีน้ำหมักไม่ว่าจะเป็นน้ำหมักปลาน้ำหมักสับปะรดน้ำหมักผลไม้รวมสามารถเอามาใส่กับระบบน้ำได้นะครับลดเป็นฝักบัว หรือใครจะเอาน้ำหมักปลานะครับผสมน้ำนะครับโดยใช้ประมาณสัก3ช้อนแกงเนี่ยน้ำ20 ลิตรก็สามารถพ่นฉีดได้เพราะว่าต้นเนี่ยเวลาเราฉีดพ่นไปแล้วนะครับเขาจะได้รับ ที่เรียกว่าเป็น ไนโตรเจนแบบน้ำที่มันมีปริมาณแร่ธาตุอยู่ส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่ามันไม่ได้เยอะมากก็จะทำให้ใบของเราเนี่ยเขียวสดชื่นยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็จะทำให้ ใบของเราเนี่ย เขียวเข้มตลอดเพราะว่ามันมีไนโตรเจนนะครับแล้วก็ยอดเนี่ยก็จะพุ่งได้เร็วขึ้นเพราะว่าในตัวของน้ำหมักปลาก็จะมีฮอร์โมนที่เรียกว่าน่าจะเป็นฮอร์โมนออกซินนะครับที่จะทำให้การยืดการยาวของ ยอดเนี่ยมันเจริญเติบโตได้ดีนะครับก็ถ้าเราใช้คู่กันดินของเราก็จะดีนะครับต้นไม้ของเราก็เจริญเติบโตได้ดีด้วยวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่เข้ามาติดตามชมไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามชมก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ